ผมเคารพในคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุว่าคำแถลงการร่วมกัมพูชา ลงวันที่ไทยกัมพูชา ลงวันที่ 18 มิถุนายน 2551 เป็นหนังสือสัญญาที่ต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาตามมาตรา 190 ของรัฐธรรมนูญปี 50 แต่คำวินิจฉัยนี้ เป็นคำวินิจฉัย ที่จะเป็นกรณีศึกษา ที่นักนิติศาสตร์ นักกฎหมายและผู้สนใจ จะสนใจใช้ศึกษา และพิจารณาต่อไปอย่างกว้างขวาง กระผมขอกราบเรียนแต่เพียงว่า กระทรวงการต่างประเทศได้ดำเนินการตามความเห็นของกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย และข้าราชการในกระทรวงการต่างประเทศมาโดยตลอด และไม่มีใครจงใจ กระทำการผิดกฎหมาย พี่น้องที่เคารพครับ ในเมื่อประเด็น ปราสาทพระวิหารนั้น ถูกนำมาเป็นประเด็นการเมืองทั้งในสภาและนอกสภา และมีกลุ่มบุคคลไม่หวังดีนำประเด็นดังกล่าว ไปรังแกระรานพี่สาวของผมที่จังหวัดนครราชสีมา ผู้หญิงตัวเล็กๆครับไม่รู้อิโหนอิเหน่ ไม่มีทางสู้จนชาวบ้านต้องออกมาช่วย มีการนำประเด็นนี้มาปลุกเร้าความเกลียดชัง และแตกแยกของคนในชาติระหว่างไทยกับกัมพูชา ผมมั่นใจครับ เมื่อควันและฝุ่นจางลงความจริงจะปรากฏขึ้นชัดเจน เมื่อเหตุผลเข้ามาแทนที่อารมณ์ เวลาจะตัดสินสิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศและกระผมได้ทำไป ว่าพวกเราได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อปกป้อง ดินแดนและประโยชน์ของไทยครับ พี่น้องชาวไทยครับผมไม่ได้ขายชาติครับ ผมรักชาติ เท่ากับคนไทยทุกคน แต่ผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ากับผมไม่ได้ทำให้ประเทศเสียหาย รัฐบาลผมอยากให้รัฐบาลเอาเวลาไปแก้ไขปัญหาบ้านเมือง และความเดือดร้อนของประชาชนแทนที่จะเสียเวลาแก้ไขปัญหาการเมือง ทั้งนี้เพื่อให้ความทุกข์ยากของประชาชนได้รับการแก้ไข ผมอยากเห็นความปรองดองสมานฉันท์ของทุกภาคส่วน เพื่อให้ประเทศไทยที่เป็นที่รักของเราได้เดินหน้าต่อไป เพราะว่าบ้านเมืองของเรา มีความสัมพันธ์สำคัญกว่าตำแหน่งทางการเมืองของผม และแม้ว่าผมขอย้ำนะครับและแม้ว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดก็ตาม แต่ผมขอแสดงสปิริต และความรับผิดชอบ โดยการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม 2551 เป็นต้นไป